หลังจากที่ทำปอเปี๊ยะเวียดนามไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาถึงตาของปอเปี๊ยะญี่ปุ่นบ้างค่ะ หรือที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฮารุมากินะคะ ตามวิดีโอก็คือส่วนผสมของไส้ฮารุมากินะคะ ที่เราจะทำกันค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมแล้วก็ขิงสับค่ะ ผัดให้หอมค่ะ แล้วใส่แครอทลงไปนะคะ ตามด้วยเนื้อหมูค่ะ เราก็จะค่อยๆบี้เนื้อหมูให้แตกออกจากกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยดำลงไปค่ะ ผัดต่อไปจนกว่าหมูจะสุกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ ผัดเห็ดหอมกับหน่อไม้ไปได้สักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ แล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ วุ้นเส้นนี้เราแช่น้ำนะคะ แล้วก็ตัดให้เขาสั้นลงค่ะ ปรุงรสด้วยสาเกนะคะ มิรินค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ผัดไปให้น้ำตาลของเราละลายนะคะ แล้วก็ให้กลิ่นสาเกระเหยออกมาค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่โชยุลงไปนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดละลายน้ำค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้แป้งมันแทนได้นะคะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันดีค่ะ พอแป้งของเราสุกดีนะคะ เขาก็จะข้นงวดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ถาดพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ หรือว่าใครจะแช่ตู้เย็นไว้เลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ก็จะทำการห่อแล้วก็ทอดนะคะ ถ้าใครสนใจอยากลองทำก็อย่าลืมติดตามในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ